ที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดสามจบอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุโทโธภควาติสวาขาโตภควตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเองหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจัตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุลิสสปุคะลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระนิโยอนุตตะลังปุญญกเขตตังโลกสซาติ ินดามณีปียังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทเสธิกินจิเทโวเยสัโกปัดชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาริบุตโตภาวันตุพาวันตุเม สิทธิลาพังชน,นะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนะพะหูชนะปิยังมะมะสักกัตวาพุทธรัตนังโอสักถังอุตตมังวะลังหิตังเทวะมนุษสานังพุทธเตเชนะโสธินานัสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปัสะเมนตุเต สัคก,กัตวาธรรมะลัตตานังโอสะถังอุตมังวังปะลิลาหูปะสมะมานังธรรมะเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะ,ะเมนตุเตสังกัตวาสังฆลัตตานังโอสะถังอุตมังวังอาหูเนยยังปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเตรักที่2อง,อ,ง 2> อีติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารธีสัตธาเทวมนุษยานังพุทโธภควาติ สวาคาโตภพระคะวตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปนญยิโกปัจจัดตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนพระคะวโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนพระคะวโตสาวกสังโคญายะปฏิปันโนพระคะวโตสาวกสังโคสามีติจิปฏิปันโนพระคะวโตสาวกสังโคยะกิทาง จัตตารีปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคาลาเอสะภะคะวโตซาวะกะสังโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะระณีโยอนุตรังปุญญาเขตตังโลกาซาติจินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสีเนหางมาตาปิตาวะโอละหัง ปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเทเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัดชงังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิบุตโตภะ,ะวันตุเมสิทธิลาพังชนาะ,นะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสะถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสัเพทุกขาวุปะสะเมนตุเตสักกตวาธรรมะรัะตนังโอสถังอุตมังวลังปะลิลาหูปะสะมานัง ธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสพเพพระยาวูปสัสเมนตุเตสักกัตวาสังฆะัะตะนางโอสะทางอุตมังวลงัลังอาวหงเนยยังปาหุเนยาเนยางสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสพเพโลคาวูปสัสเมนตุเต อสามอิติปิโสภะควาอาระหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิถูอนุตโตโลภุริสัทธรรมัสซาราิสัทธาเทวะมนุษย์นังพุโทโธภะควาติสวากาโตภควตาธมโมสันทิติโกอากาลิโกเองหิตัสิโกโอปะนายิโกปัจจัตังเวทิตโพวินยุหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาลีปุริสายุคาน,นิอัฏฐะปุริสปุคะลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะระณีโยอ,อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสตติ จินดามณีปียังมันดังสะทงสังสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอฬหังปะโพตันจัมมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปสธิกินจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมีกินเนวาทตาปียงังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชะ นานเยมณีจินดาปิยังจักทะนังสับเพชนาะพหุชนาปิยังมะมะสังกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวะมนุษสานังพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสับเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังโอสถทังอุตมังวลัง ปะลิลาหูหูปะสะมะนางธรรมะเตเชนะโสตินานสันตุปัตถวาสัพเพภายาวูปะ,ะเมนตุเตสักตะวาสังฆรัตนังโอสะถังอุตมังวรลังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆเตเชนะโสตินานิสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูปะ,ะเมนตุเต ที่สิบสองชยาสกากะตาพุทธาเชตวามลังสวาห์นังจะตูสัจจาสพังละสังเยปีวิงสุนณลาสกาตันหังกะลาทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธะเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิตโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจเน สังโคปฏิทิโตไมหังอุเลสพัพพกคุณากโลหัทเยเมอนุลุทธโทสาลีปุตโตจทะทักขิเนโกนทันโยปิดธิมาคัสมิงโมคะลาโนจกวามะเกทักขิเนสาวณีไมหังอาสุงอนันทะลาหุลากัสโปจะมหานาโมอุพาสุงวาม,วามะโสทะเกเกสะโตปิธิ าคัสมิงสุริโยว,วะปักพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนีปุงคโวกุมาลากัส,สโปเถโลมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒนีนิจังปฏิฐถาสิคุนากะโลปุณโนอังคุลีมาโลจะอุปาลีนันทาสีวลีเถลา ปัญจะอิเมชาตาณลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเีลาวิชิตาชินาสาวิชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิติวันโนชิโนละสาชาลันตาศีลาเตเชนะอังคะมังคสุสันทิตาลัตะนาปุลโตอาสิทักคินีเมตสุตตะกัง ทาชักคังปัจชะโตอาสิวาเมอังคุลีมากะคัละกังขันทะโมละปาริตันจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสฉะทะนางอาสิเสสาปลากรสันทิตาชินานาวะะยสังยุตาสัตตปาการะลังกตา วาตาปิดตาที่สัญชาตาพาหิรัชตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตะชินะเตเชะสาวัตโตเมสะสะกิจเจนะสัทาสัมพุทธ,ธปัญชเลชินาปัญชาละมัชิมหิวิหะลันติมะฮตะเลสัทาปาเลนตุมังสัพเพเต,เต,เตมหัก มหาปุริสาสักพาอิเจวะมันโตสุคุโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตตุปัตถโวธรรม,มานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังคานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธะสัทธรรม,มานุภาวะปาลิโตจะรามิชินะปัญชาเลติ